นี่คุณจะทำอะไรอะ แอบถ่ายฉันเหรอ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
คุณชื่อเชนคุณบอกฉันมาสามรอบแล้วฉันมีแฟนแล้วเลิกยุ่งกับฉันได้ละ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
คุณชื่อเชนนี่คุณอยากจะทำอะไรเนี่ย
ผมอยากทำความรู้จักกับ
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันมีแฟนแล้ว ทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ปัญญาอ่อนจริง
เมื่อกี้ คุณลืมบัตรนี้ไว้ครับ
นี่คุณตกลงคุณจะไปไหน
กลับบ้านฉันจะกลับบ้าน
ผมรู้ ผมรู้ว่าคุณจะกลับบ้าน แล้วบ้านคุณน่ะอยู่ที่ไหน
บ้านฉันก็อยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ บ้านฉัน
สารพีครับพี่ หมู่บ้านดิยาวัลเล่ บ้านเลขที่ สองสองสองทับสองสี่ครับ
ใช่ค่ะที่นี่แหละค่ะใช่ค่ะ นี่คุณอีกแล้วเหรอแล้วคุณรู้จักบ้านฉันได้ไง
ผมดูจากในบัตรนะครับ
โรคจิตเหรอ คุณคิดจะทำอะไรของคุณเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรฉันอะแฟนฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่
ผมชื่อเชนครับ เป็นแฟนของใหม่ ใหม่
เป็นไปได้ยังไงอะ
อะไรนะ แฟนผมเป็นอัลไซเมอร์เหรอครับ แต่เขาอายุแค่ยี่สิบสามเองนะครับ
คือโรคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกับผู้สูงอายุ แต่คนอายุน้อยก็มีโอกาสเป็นได้ครับ
เหมยมาดูรูปนี้สิ
สุดท้าย ฉันก็จะลืมคุณแล้วใช่ไหม
เจ้าซื้อมือเอ้ยอย่าคิดมากเลย กล้องเนี้ยมันช่วยเก็บความทรงจำของเราได้นะ มา เดี๋ยวเราอัดคลิปเก็บไว้กัน ฮัลโหลฮัลโหล ผมชื่อเชนเป็นแฟนของเหมย เหมย คุณอย่าลืมผมนะ วันที่ยี่สิบเดือนสาม สองพันยี่สิบ เหมยลืมกุญแจไว้ในห้อง วันนี้วันที่สามสิบเดือนสิบ ปีสองพันยี่สิบ เหมยลืมเปลี่ยนรองเท้าออกจากบ้านลืมเปลี่ยนจริงไหมเนี่ยโอ้โอ้
วันที่สาม เดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่เหมยลืมผมไปแล้ว
คุณบอกฉันมาสามรอบแล้ว ฉันมีแฟนแล้ว เลิกยุ่งกับฉันได้ละ
เจ้าซื้อมือเอ้ยอย่าคิดมากเลย กล้องเนี้ยมันช่วยเก็บความทรงจำของเราได้นะ